สวัสดีค่ะโบกอมค่ะทีเนี้ยเรื่องหนึ่งที่คนไทยรักมากๆก็คือบทบาทที่เขาเล่นเป็นองค์รัชทายาท
สวัสดีครับ
ทีนี้ว่าใน dialogue ในเรื่องเนี่ยมันมีบางคำที่แฟนคลับชาวไทยอยากได้ยินจากปากเขาแต่พูดเป็นภาษาไทยได้ไหม
네, 좋아요. 어떤 거예요?
เอาเป็นคำอะไรดีคะ
เอาละ คำที่ได้รับการโหวตอันดับหนึ่งที่อยากให้โบกอมพูดก็คือคำว่าเจ้าเป็นของข้า และขอให้ใส่อารมณ์ เพราะว่าผู้หญิงไทยชอบมากในการใส่อารมณ์ของโบกอมในเรื่องนะคะ เจ้าเป็นของข้า เจ้า
เจ้า
เจ้า you
เจ้าอยู่
โถเอ็นดูเจ้า
อ่า อ่า
you ข้า
เจ้า ค่ะ
เอ็นดู
เจ้าเป็นของข้า
Just like that
เจ้าเป็นของข้า
นี่ฉันไม่ได้พูดเองฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเขาโดนตัวฉันลืมเอาแหวนแต่งงานออก เอ็นดู ขออีกคำได้ไหมอ่ะ
เจ้าเป็นของข้า
เอาพูดใส่ผู้หญิงคนนั้นนะคะผู้หญิงที่เป็นมีลูกแล้วลูกสองคนนั่งแถวสองค่ะ เจ้าเป็นของข้า
เจ้าเป็นของข้าเจ้าเป็นของข้าเจ้าเป็นของข้า
เป็นการเติมเต็มนะคะจิตวิญญาณของแม่ลูกสองนะคะ